สวัสดีค่ะ อยู่กับ icepadie นะคะ อีกแป๊บเดียวเนี่ยก็จะสิ้นปีแล้ว ใกล้ถึงเวลาที่จะต้องออกไป party สนุกสุดเหวี่ยงแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ไอก็เลยมาทำ how to นี้ให้ดูกันค่ะ เป็น how to แต่งหน้าไป party โดยที่ไม่ต้องติดขนตาปลอมนะคะ เราจะได้เที่ยวได้อย่างสบายใจนะคะ ไม่ต้องพะว้าพะวงว่าขนตาของเราเนี่ยมันจะหลุดหรือเปล่า แต่ก็เป็นลุคที่เต็มนะคะ คือไปงาน party เราต้องแบบแพ้ใครไม่ได้จริงๆ โดยวันนี้นะคะไอใช้เป็น Winter Collection ของ majolica Majorca นะคะ โดดเด่นด้วยการใช้สีม่วงนั่นเองค่ะ เป็นม่วงประกายน้ำเงินนะคะ ที่สวยงามมากๆ มีทั้งเป็น palette eyeshadow นะคะ เป็นอายไลเนอร์แล้วก็ยังมีมาสคาร่า และที่สำคัญนะคะก็คือมี Body and Hair Milk ด้วย ทั้งหมดนี้เนี่ยมาในแพ็กเกจที่น่ารักมากๆนะคะ ไอชอบมากๆเลย วันนี้เราก็เลยจะหยิบมาแต่งหน้าในลุคนี้ให้ดูกันนะคะ จะแต่งยังไงใช้ไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย
วันนี้ไอจะข้ามขั้นตอนของการลงผิวไปนะคะ ก็คือแต่งผิวเรียบร้อย เขียนคิ้วเรียบร้อย เราจะมาเน้นที่การแต่งตากันค่ะ ใช้นี่เลยนะคะ เป็น palette ของ majolica ค่ะ เริ่มจากการใช้ Eye Primer นะคะ ลงให้ทั่วเปลือกตาทั้งสองข้างค่ะ แล้วเราก็ใช้สีตรงกลางนะคะ ที่เป็นสีม่วงประกายเทาเนี่ย มาเขียนให้ทั่วเปลือกตาของเราเลย เขียนทั้งสองข้างนะคะ ลืมตาขึ้นมาให้ทั่วเปลือกตาจริงๆนะ จากนั้นก็ใช้สีที่เป็นสีเข้มที่สุดนะคะ ที่เป็นสีม่วงประกายน้ำเงินเนี่ย เขียน wing หางตาออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่ลงมาที่ขอบตาล่างแบบนี้ด้วย แล้วก็blend blend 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 นะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ฟุ้งขึ้นมานะคะ เหมือนเป็นทรง cat eye ให้มันดูฟุ้งขึ้นมาเป็นการคัดเบ้าเบาๆนั่นเองค่ะทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ
การใช้สีม่วงประกายน้ำเงินแบบนี้เนี่ยก็ช่วยให้เราดูโดดเด่นแล้วก็มีเสน่ห์แล้วก็น่าค้นหาด้วยค่ะ
นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ตาของเราเนี่ยที่มันดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็เปรี้ยวมากๆเลย เสร็จแล้วนะคะก็ใช้สีอ่อนที่เป็นสีไฮไลท์เนี่ยมาแต้มลงบริเวณเปลือกตาตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็เขียนบริเวณหัวตาด้วยนะมันจะทำให้ตาของเราดูแบบว่าพุ่งมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้อายไลเนอร์นะคะ ที่เป็นสีม่วงประกายน้ำเงินเนี่ยเขียนลงไปทั่วเปลือกตาของเราเลย แล้วก็ wing หางออกมานะคะทำให้ตาของเราเนี่ยมันดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ
อายไลเนอร์อันนี้เนี่ยนอกจากจะสีสวยแล้วยังเขียนง่าย สีชัดกันน้ำแล้วก็ไม่เป็นแพนด้าด้วยนะคะ
เสร็จแล้วก็ติดเทปติดตา2ชั้นนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นทางเลือกค่ะ แต่รู้สึกว่าติดแล้วเนี่ยมันทำให้ตาของเราดูหวานขึ้นนะคะ ก็เลยติดไปเลย อันนี้เป็น option เช่นกันนะคะ เขียนอายไลเนอร์ที่เป็นสีวิ้งวิ้งนะคะ ที่หัวตาด้านล่างทำให้ตาของเราเนี่ยพุ่งมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ดัดขนตานะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าค่ะ อันนี้เป็นสีม่วงประกายน้ำเงินด้วยนะ นี่ปัดปัดปัดไปแบบนี้นะคะ โดยที่หัวของมันเนี่ยเป็นหัวแปรงเป็นหวีแบบนี้นะคะ
ปัดแล้วขนตาของเราก็จะยาวเด้งเรียงเส้นสวย แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นสูตรกันน้ำแล้วก็ช่วยบำรุงขนตาด้วยนะ
ฟึ้งนี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ตาแบบที่เฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็แค่ปัดแก้มนะคะ แล้วก็ทาปากนั่นเองค่ะ
เสร็จแล้วก็จะใช้ Charming Body นะคะ ในการทาตัวของเราค่ะ บีบออกมานะคะ แล้วก็ผสมผงวิงวิงนิดนึงนะคะ ถูไปที่ตัวของเรานะคะ ก็จะทำให้ตัวของเราเนี่ยมีประกาย shimmer นะคะ แล้วก็เรียบเนียนชุ่มชื้นแถมมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้อันนี้นะคะ ในการใส่ผมด้วย มันก็ช่วยผมเราเนี่ยมีประกายเงางามนะคะ แถมยังช่วยให้ผมของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมด้วยนะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับคอลเลกชันนี้ของ majolica เนี่ยก็เป็นคอลเลกชันแบบ Limited Edition ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เนี่ยก็อย่าลืมไปหาซื้อกันได้ที่เคาน์เตอร์ majolica มาจอก้าเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบลุคนี้เปล่าเอ่ย ถ้าเกิดชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ หรือว่าใครอยากให้ทำคลิปไหนอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ข้างล่างนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยไอไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ